และโครงการนี้นะคะ ถือเงินมาไม่ถึง 3 ล้านบาท ก็มี lake view แบบนี้ในโครงการเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการ At Dream Haven ท่ารั้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบ้านกันนะคะ ไปค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แบบบ้านดรีมไทยนะคะ ซึ่งเป็นแบบบ้านที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของโครงการค่ะ โดยแบบบ้านดรีมไทยนะคะ จะมีขนาดเริ่มต้นที่ 60 ตารางวาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพากันไปดูในบ้านค่ะ และนี่แบบบ้านดรีมไทยของเรานะคะ ถ้าเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับห้อง living room ที่กว้างแบบนี้เลยค่ะ และแถมยังมีบาน window ที่ใหญ่ สามารถเปิดมองออกไปสูดอากาศข้างนอกได้นะคะ ติดกับห้อง living room เขาจะทำเป็นครัวเปิดค่ะ ที่สามารถทำประตูกั้นกลิ่นได้ ติดกับห้องครัวนะคะ จะเป็นประตูหลังเนาะสามารถเปิดต่อเติมเป็นครัวไทยได้ หรือทำเป็นพื้นที่ซักล้างหลังบ้านได้เลย ห้องนอนใหญ่ของเราจะเป็นห้องนอนที่กว้างมากๆ ในห้องนอน master ของเราจะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งห้องน้ำของเราจะทำโซนเปียกโซนแห้ง แบ่งแยกอย่างชัดเจนเลยมาค่ะ ต่อมามาดูกันที่ห้องนอนที่ 2 เลยนะคะ เป็นห้องนอนกลาง ห้องนอนกลางจะติดกับห้องน้ำรวมข้างนอกนะคะแต่ภาพมาที่ห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กซึ่งไม่ได้เล็กมากนะคะ สามารถใส่เตียง 6 ฟุต 5 ฟุตได้สบายๆ ตอนนี้แบบบ้านดรีมไทยเหลือเพียงไม่กี่หลังแล้วนะคะ หากใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ